แสดงว่าพี่นิพนธ์มาบ่อย
ก็หลายครั้งแล้วนะครับ
ก็เห็นท่องได้สบายเลย
เขาเขียน อินทรงช้างเอราวัณ
นี่เดี๋ยวเอาโชคไว้ให้
ได้หลายพลังเลย
ครับผมตอนนี้ผมกับพี่นิพนธ์นะครับมาอยู่ตรง วัดเทวราชกุญชรเนาะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่
ก็จุดขอพรองค์อมรินทร์
นี่
เทวราชเนรมิต
นะครับองค์อมรินทร์เทวราชนั่น
เนรมิต
เนรมิต
ครับ
นะฮะนี่ ประชาชนจะต้องมาขอที่นี่จุดแรกเลย
ครับ ขอพรและสมปรารถนากันมากมายแล้ว
ครับผมนะฮะ มาขอเรื่องอะไร
มาเรื่องขอเรื่องงานค่ะ
งานเนาะเนี่ยมาขอเรื่องอะไรครับ
ขอเรื่องงาน
งานเหมือนกัน
งานเหมือนกันค่ะ
จบเพิ่งจบหรืออะไรฮะ
เพิ่งจบค่ะ
เหรออ๋ออยากได้งานทำกัน มารอบที่แล้วเป็นไง
มารอบที่เราก็มาไหว้แค่ขอแบบให้โปรเจกต์จบผ่านเฉยๆค่ะขอจบ
โอ้นะฮะสำเร็จนะครับครับขอบคุณครับ วันนี้ผมมาขอพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเรื่องสุขภาพพี่
ครับ
นะ
ก็พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณท่านก็จะเด่นด้านโชคลาภและสุขภาพหน้าที่การงาน
อ๋อครับนะฮะ ขอหมดเลย
ครับ
ดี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 
ทีเดียวเลย
ครับ วัดนี้เป็นวัดที่สะอาดมากนะครับใครยังไม่เคยมาให้ได้เลยนะครับมีสถานที่ไหว้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนาะ เอราวโนนามะเทวราชกุญชโลมหาเตโชโหติมหายโส
ฮัลโหล
มหาพโลมหิทธิโกมเหสโขอิมินาสกาเรนะตังเอราวา นามะเทวราชกุญชรังปูเชมิ แสดงว่าพี่นิพนธ์มาบ่อย
ก็หลายครั้งแล้วนะครับ
ก็เห็นท่องได้สบายเลย
เขาเขียน
เอาพี่อ่านเหรอ ไปปล่อยปลาดิ เดี๋ยวรอคิวคนเยอะฮะเพราะว่าการปล่อยปลาเนี่ย เรามอบชีวิตให้กับเขา
อันนี้ส่งเป็นไงครับ
อันนี้ส่งก็มอบชีวิตให้เขาไงก็เหมือน ยังไงอะคนเราอะ ชีวิตเนี่ย มีคุณค่าสำหรับครอบครัว ถ้าเราปล่อยไปเนี่ย เขาก็ไปอยู่กับครอบครัวเขา โอ้ย มีครบเลยครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นไหว้พระไม่ว่าจะเป็นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญทำทานนะเนี่ยอันนี้คือทำทานนะเนี่ยปล่อยชีวิตสัตว์เนี่ย เนี่ยแหละครับตรงนี้มาเลยครับวัดเทวราชกุญชรอยู่ตรง เทเวศนะคนมาปล่อยทั้งวันเลย
ทุกวันครับ
เหรอ
ครับผม
ข้างล่างนี่มีแห่ไว้ยกขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีเลยครับ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่ช่วยนะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวก็มีใบท่องคาถาด้วยนะครับดีจังเลยนะครับ
อันนี้ของพี่ใจแอนที่บอกเจ็บนี่รถปูอัด
ครับ
ใจแอนรถปูอัด เจ็บนี่รถปูอัดได้เลยร้องก่อนนี้เธอร้องก่อน
มีคำอธิษฐานด้วยนะครับ ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าพระอริยเทพพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่เทวดาอารักษ์แปดราศีและ แม่พระธรณี แม่พระคงคา ขอได้โปรดทราบ ข้าพเจ้าชื่อนายชัยชนะ กลิ่นพยอม ได้ช่วย สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ปล่อยไปในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลให้หมดพยานอันตรายทั้งปวง นะครับข้าพเจ้าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ขอให้ข้าพเจ้า จงหมดพยานอันตรายใดๆทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจงทำมากินเจริญรุ่งเรือง กิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจงมีเงินทองไหลมาเทมาจงมีโชคลาภไม่ขาดสายให้ร่าเริงแจ่มใส จงอยู่เย็นเป็นสุขกายภายในครอบครัว ภายในบริวารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวข้าพเจ้าตลอดกาลนานเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเด้อ ครับ
จ้าเดี๋ยวค่อยปล่อย
นะร่วมบุญกันนะจ้าร่วมบุญกันนะครับนะเอาบุญไปฝากนะครับ
เก็บประเทศ
แล้วเราก็มาให้อาหารปลาต่อเลยนะครับ เนี่ยปลาที่เราปล่อยไปก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวปลาตัวอื่นเขาก็มากินแล้ว เนาะพอเขารีบเขาดีใจเขาก็ไปกันแต่นกมาแล้วนกจะมากินแทนแล้ว เหนื่อยใจจริง ของใครของมันที่เธอ ไหนๆมาแล้วนะพี่นะ
ครับ
ก็เอาตัวเลขไปฝากแล้วกันนะครับ
ให้เป็นแนวทาง
เมื่อกี้เราไปไหว้พระระฆังมาแล้วด้วย
พระคลังมหาสมบัติแล้วก็พระอินทร์
ครับ
เนรมิต
แล้วก็
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
นี่เดี๋ยวเอาโชคไว้ให้
ตรงนี้ ได้หลายพลังเลย
ครับผม ได้แล้วจ้า747จ้า นี่เรามาหาท่าน
สมเด็จ ธงชัยที่วัดไตรมิตร
ครับ เราจะมาถวายฎีกา
ครับถวายฎีกานิมนต์ท่านเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษก
ครับ
อธิษฐานจิตวัตถุมงคล
ในวันที่
เลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ศุขวัดหนองค้อ
ครับ
ในวันที่ 23 มกราคม ปี 2568
วางเลิกศาลาการประเรียนด้วยแล้วก็ปลุกเสกด้วย23 24
วันที่ 23 พิธีอธิษฐานจิต
ครับ
วัตถุมงคล
ครับ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ศุขวัดหนองค้อ